เช้าวันหนึ่ง ท่ามกลางแสงแดดอ่อนๆ แมวน้อยขาวดำชื่อทูโทน บิดขี้เกียจอย่างแสนสบาย แล้วเดินออกจากบ้านไม้หลังน้อย เขากำลังจะไปเดินเล่นในสวนดอกไม้แสนสวย ที่มีดอกไม้หลากสีบานเต็มไปหมด ทูโทนกระโดดไปมาด้วยความดีใจ วันนี้จะเป็นวันดีอีกวันแน่ ๆ เลย
ทันใดนั้น ผีเสื้อปีกสีรุ้งตัวหนึ่ง ก็บินวนมาใกล้ๆ สวัสดีจ้าเจ้าแมวน้อย เธอมาชมดอกไม้เหรอ ทูโทนตอบยิ้มยิ้มว่า ใช่เลย ผีเสื้อเธอบินเก่งจังเลย ผีเสื้อหัวเราะเบาๆ แล้วพาเขาไปดูดอกทานตะวันบานเต็มต้น
ใกล้บ่อน้ำเล็กๆ ทูโทนเจอเต่าน้อยกำลังจิบน้ำอยู่ สวัสดีเจ้าแมวน้อย เราไม่เคยพบกันมาก่อนเลยนะ สวัสดีจ้ะเต่าน้อย เราชื่อทูโทน วันนี้เราเดินเล่นอยู่ละเต่ายิ้มแล้วบอกว่า ถ้าเดินเหนื่อยก็มานั่งพักตรงนี้ได้เสมอนะ ทูโทนพยักหน้าแล้วยิ้มกว้าง
ทูโทนเงยหน้าขึ้นไปบนต้นไม้ ก็เจอนกน้อยตัวจิ๋วกำลังร้องเพลง จิบจิบ สวัสดีจ้ะแมวน้อย เสียงเพราะจังเลย เธอร้องเพลงให้ใครฟังหรอ ร้องให้ทุกคนในสวนฟังจ้ะ เพื่อให้ทุกวันสดใส ทูโทนฟังแล้ว หัวใจพองโต ช่างเป็นนกที่น่ารักอะไรอย่างนี้
ไม่ไกลจากนั้น ทูโทนก็เจอกระต่ายน้อยขนฟู มาเล่นไล่จับกันไหมทูโทน เย่ดีเลย ฉันชอบวิ่งไล่จับ ทั้งสองวิ่งเล่นเป็นอย่างสนุกสนาน กลิ้งไปกับกลีบดอกไม้ เสียงหัวเราะดังก้องไปทั่วสวนเลย
ทูโทนหยุดอยู่ตรงพุ่มไม้ แล้วพบเม่นน้อยใส่หมวกฟางกำลังปลูกต้นไม้ สวัสดีจ้าเม่นน้อย เธอกำลังทำอะไรหรอ เรากำลังปลูกดอกไม้เพิ่มจ้า อยากให้สวนนี้เต็มไปด้วยสีสัน ให้เราช่วยไหม เม่นยิ้มแล้วบอกว่า แน่นอน พลังงานแบบเธอช่วยได้เยอะเลย
เมื่อพระอาทิตย์เริ่มลาลับ ทูโทนก็เดินกลับบ้านอย่างอารมณ์ดี วันนี้สนุกจัง ได้เจอเพื่อนใหม่เยอะเลย เขายิ้มให้ท้องฟ้ายามเย็นแล้วคิดในใจว่า พรุ่งนี้จะกลับมาเล่นที่สวนดอกไม้อีกแน่นอน เป็นยังไงกันบ้างคะ ดูการ์ตูนจบแล้ว เด็กๆ อย่าลืมเป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่นะคะ แล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะ มาติดตามทูโทนกันต่อว่าจะไปผจญภัยที่ไหน แล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย